กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้าฮับชมช่องน้องคำเด้อ มื้อนี้ก็หาเลาะป่าเลาะโคกอีกแล้วป้าลุง มื้อนี้ก็เนาะ หาเลาะป่าเลาะโคกอีกแล้ว มื้อนี้ก็ปะน้องไอคิวไว้นำอันแม่จืด เข้าป่า ว่าสิไปหาเบิ่งเห็ดคันสิได้เนาะ มีหยังก็เอาไปเบิดพี่น้องเอ้ย มีหยังผ่านหน้าเอาให้เรียบ ไปผู้เดียว โอ้ เผื่อสิฮอดเฮือนย่างไกลเติบ อันนี้ใกล้ก็สิฮอดป่าแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดป่าแล้วมื้อนี้ก็มาคนเดียว เข้าป่าตามเคยป้าลุงเอ้ย พ้อเห็ดปวกให้ยังไคเนาะ <laughs> พ้อเห็ดปวกให้ยังไค เอาเห็ดปวกมาแกง จักสิได้เห็ดหยังล่ะป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่ป่าพุ้นเนาะ เบิ่งไปชมนำกันอยู่ป่าเด้อ มาผู้เดียวมื้อนี้ ตอนนี้ก็ฮอดป่าเห็ดแล้วนะทุกคน เห็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดหน้างัวเนาะทุกคน อันนี้สิเป็นเห็ดหน้างัว เห็ดถ่าน ดอกก็บ่งามปานใดดอกเนาะ จะเป็นเห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย มันยังออกอยู่เนาะ น้องคำคิดว่ามันเบิดแล้วได้นี่ ยังออกอยู่เด้อ เฮาละว่าคิดว่าเห็ดมันยาออกแล้วได้นี่ เฮามาหาผู้เดียวเฮาก็ได้ สิได้พอแกงอยู่บ่ ก็ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันป้าลุงเอ้ย ว่าสิได้พอแกงหรือบ่ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนสิมาหรือแนวใด ฟ้าฮ้องอีกแล้ว ฮ้องหึมๆ เนี่ย ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ตอนนี้ป้าลุง อันนี้คือเห็ดเนาะ เห็ดจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดอีหยังป้าลุง อันนี้นะ ว้า เห็ดอีหยังเนาะ สมาดอกใหญ่แท้เนาะ เมือให้เฒ่าแม่เบิ่งก่อน ป้า เห็ดอีหยังอันนี้พี่น้อง เห็ดหยักบ่อันนี้เนาะ เห็ดอีหยังกินได้บ่หรือแนวใด เอาเมือให้เฒ่าแม่เบิ่งก่อน เนี่ยปุ๊ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย มันสิกินได้อีบ่พี่น้องว่า กินบ่ได้ก็คอมเมนต์นำคำเข้ามาหน่อยเด้อ อ้าว มันดอกใหญ่โพด ตัวนี้บ่เอามัน โพดโพว่าเห็ดดอกใหญ่อีหลี แม่นเห็ดกินอยู่บ่ป้าลุง อันนี้คือมาดอกใหญ่แท้ ดอกบักใหญ่ๆ หนึ่งเนาะ มึงเนี่ยบ่ เห็ดอีหยังเนาะ อันนี้เนาะ คือมางามแท้เด้ ใส่เป็นเห็ดหน้าแหละอยู่ แมงอีหยังนี่ป้าลุง บ่ฮู้ว่าเป็นแมงอีหยังเนาะ สงสัยแมงอันยงโยะหั้นเนาะ แมงแคง คำก็สิมาเอาเห็ดก่อน อันนี้คือเห็ดข่า เห็ดข่าเด้อป้าลุงเด้อ น้องคำมาผู้เดียวก็สิเห็นย้านนี่หรือว่าแนวใดเนาะ เฮ้ย ย้านเนาะ คือสิบ่มีอีหยังดอกเนาะ โอ้ย มาเฮ็ดผู้เดียวนั่นก็ได้ มันมาน จักมานหยังเด้อ มานเห็ดปวกบ่หรือมานเห็ดดิน ป้าลุง เห็ด ยังดอกเนียนๆ อยู่เลย น้องคำก็บ่ได้มาหาสองสามมื้อ ว่าสิบ่ได้ก็ได้ นางจบเจือ มึงดู ดอกนั่นกะ อันนี้สงสัยสิเป็นเห็ดโขกปะลุงเอ้ย เขาเจ้าคือบ่เอาเนาะ เอาเมือให้อีแม่เบิ่ง จั่งใดก็เอาเมือให้แม่ใหญ่เบิ่ง คันบ่กินแล้วก็ถิ่ม เพราะน้องคำเคยเก็บเมืออีกรอบหนึ่งตอนนั้นเนาะ น้องคำเคยเก็บเมืออีกรอบหนึ่งตอนนั้น เฮาก็สิเอาเมือให้แม่ใหญ่จื้นเบิ่ง เต็มกระนั่น สิเต็มกระตากระบุงอีกแล้ว เก็บเมือให้แม่ใหญ่จื้นเบิ่ง เป็นแนวใดก็ว่ากันไป โอ้ ทางในบ่หลายดอกอยู่เด้อ มันใช่ละแม่เจียม น้อง ตอนกินเห็ดอีกแล้ว คือเห็ดข่าเด้อปะลุง ป้า พี่น้องเอ้ย โพดโพเห็ด ดีแต่น้องคำมาพ้อก่อน คันซั่นน่ะเละเลย เละเทะแน่ๆ พอฝนตกแฮงเนาะ ฝนตกสองสามมื้อเลยเด้ ฝนตกใส่เห็ดนี่แหละ <coughs> ตกใส่มันหลายมื้อเลย มันก็ฝนตกแฮงเนาะ ย่านดอกมันเละเนาะ น้องคำก็สิเก็บเมือก่อนเด้อ บาดนี้เด้อ เบิ่งแน่ผู้เห็ด แต่ดอกงามๆ ได้เห็ด น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วแหละ แต่ว่าน้องคำยังบ่ได้เมืออยู่พี่น้องเอ้ย หาเลาะลงไปจักหน่อยจั่งสิเมือเนาะ ดีกว่าบ่ได้มาเด้นี่เนาะ มาก็พอได้ มันพอได้กินอยู่เนาะ มาก็พอได้อยู่ เห็ดกะเนาะ มึงดูบ่ มาล้างเอา เป็นอะไรกะแม่ใหญ่จื้น แม่ใหญ่จื้นเพิ่นสิล้างดอก เพิ่นบ่ยาก น่าก็เอาออกก็มีปะลุงเอ้ย พี่น้อง ยังได้อีกเนาะ ยังพอได้อีกได้พี่น้อง ยังบ่ได้เมือได้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง แต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกแน่นๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ ดอกเห็ดก็ได้ แบบว่าเขาเจ้ามันอยากข่วยเลยนะ มันออกเลยบ่ออกบ่หลายเนาะ อันนี้คือหอยพี่น้องเอ้ย หอย หอยน้อย อันนี้คือเห็ด นี่คือเห็ดเด้อปะลุงเอ้ย ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ พี่น้อง เห็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เห็นอีกแล้ว พี่น้อง อยู่ในบ่บ้าว สิเอาได้บ่นี่ ดอกงามมาเลย ดอกยังแน่นๆ อยู่ พี่น้อง ตอนนี้ก็พ้อเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พ้อเห็ดปวกตาบพี่น้อง พ้อเห็ดปวกตาบดอกงามๆ ดอกงามๆ ทั้งนั้นเลย ปลา ดอกบางใหญ่นะ ปลาลุง ดอกบางใหญ่หนึ่งเนาะ ปลา พี่น้อง มากำลังมาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย ไปเอาบักคำน่ะ เฮ้อ เออ บุมบ่ ฮะ เอาออกแต่โอ่งได้ดิ ตื่นเลย ตื่นแล้วบ่ เออ ป้าเธอพี่น้อง เอากล่องมาใส่อยู่หน้าบ้านเลย สวัสดีป้าลุงไว้ไว้
ป้าลุง
แก้มบุ๋มเอาเนาะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
<laughs> เบิ่งเอาเด็กๆ ก่อน
ให้กระตื่นได้ว่าแม่มัน ให้อุ้มมันจะออกอุ้ม
น้องบ่ได้หายบ่ลอย
บ่ บ่ได้หาย มีแต่มัม
ไปหาเห็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ร้อนอยู่แถวป่า
ได้อยู่
ฮะ
น้อยน้อยนั่งหำ
หายแง่บ่
นั่งหำยืน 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 โอ้ ไปคิว
ไอคิวกับพ่อไอคิว
ไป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  โอเค ได้อยู่บ่ล่ะเห็ด
ได้อยู่
เห็ดปวกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ กุ๊ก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 
อันนี้ป้าเห็ดปวก
เห็ดปวกบ่ แม่นบ่เห็ดปวก
เขาเห็ดหน้าจิกไก่เพิ่นเนี่ย เพิ่นจะตบหน้าให้
ว่าไป ไปลองย่างไปผู้ปะ ไปเตียงผู้ปะ
โอ้ย ชิวสิไปเบิ่ง
อันนี้ก็งามก็ได้ ยังผมนี่ มาเบิ่งดูผมนี่ ยังในผมติดผมนะ
ยัง
ฮะ
ผม
พาอุ้มเหล่าบ้านแล้วก็
อันนั้นก็เข้าใจมาวัง
<laughs>
อันนี้วังบ่าย 2
ไผ ไผพาอุ้มเขากังบะ
เสื้ออุ้มบักคิว
บ่ อุ้มแพะอีบ่
ปวดแขนก็ปวดแขน ทุกอย่างก็ลงดิน
เออ เฮ็ดก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็ได้
มันมาฮอดเพิ่นนี่
พูด เสียงเพิ่นก็ได้
โอ้
อ้ายแก้มบุ๋มเอาน้อง <laughs> กระโตน้องสิซ้ำกันกับเอื้อยเลย มาเด้อ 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 มันค่ำเลยลอย เดี๋ยวให้เอื้อยหยอกนะฮะ
มันหัว
เสียงหัว
หัว
สิพากันไปไส มาเด้อ มาเด้
มาเด้อ มาเด้อ
อย่าให้เอ้ยเนยหยอกเพิ่น
มาเด้อ มาเด้อ
แล่นใส่ดูหาเนย แล่นไปใส่ดู
งัวไปแล้วอ้น
ย่านบ่ บ่ย่านนะ งัวตัวน้อยๆ นะ มาเด้อ มาเด้อ เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งเห็ดกะเบิ่ง คืออะไรไข่ย่อย อ่ะพี่น้อง เห็ดน้องคำหามาหน่อยกันเนาะ อันนี้มีแต่เห็ดข่าพี่น้องเอ้ย
ป้า แม่ท้ายอ้วนนะ
หืม
แม่ท้ายอ้วนนะ ห้ามเฮ็ดแต่ป่านี้ ป้า
งามบ่เนย
นี่ ไปต้มกิน
ไปต้มบ่ แม่นบ่ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้อง สบายดี <laughs> โอ้